ขามสะแกแสงแหล่งพริกพันธุ์ดีถิ่นนี้เพียงพอ
ไม่เคยรีรอพวกเราร่วมกันขมันขมี
เจ็ดสิบสองหมู่บ้านสานฝัน มุ่งมั่นไม่เคยนายหนี
ตื่นเถอะเรายามเช้ามุ่งงานทันที
ผักสวนครัวของเราก็มีขิงข่าผักชีไม่เคยซื้อกิน
โอ้น้องหัวฟานชีวึกเมืองน่าสะอาดสวยงาม
ทั้งตำบลขามพระงาดโนนเมืองประเทืองประทิน
เมืองเกษตรเดินตามพ่อหลวง หมดห่วงในเรื่องหนี้สิน
สร้างนิสัยออมไว้ให้ลูกหลานกิน
จอบและเสียมพลิกฟื้น
แสงจ้าพริกพื้นดินพออยู่พอกิน
แหล่งพริกพันธุ์ดี หมี่เส้นสวย กล้วยลูกใหญ่ แตงไทยหวาน สืบสานวัฒนธรรม อำเภอขามสะแกแสง เดิมมีฐานะเป็นตำบลหนึ่งในเขตปกครองอำเภอโนนสูง ภายหลังกระทรวงมหาดไทยได้จัดตั้งเป็นกิ่งอำเภอ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด และต่อมาได้ยกฐานะเป็นอำเภอขามสะแกแสงเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก นับเป็นอำเภอที่ สิบเก้า ของจังหวัดนครราชสีมา อำเภอขามสะแกแสง ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของจังหวัดนครราชสีมา มีพื้นที่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ ไร่ ระยะห่างจากจังหวัดนครราชสีมา ห้าสิบ กิโลเมตร การเดินทางเข้าจังหวัดนครราชสีมา ใช้ถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองศูนย์หกเจ็ด สองหนึ่งห้าศูนย์ และ สองศูนย์ห้า โดยการเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนบุคคล และรถโดยสารประจำทาง สภาพพื้นที่ทั่วไปเป็นที่ราบ มีเพียงลำห้วยขนาดเล็กไหลผ่าน สภาพของดินเป็นดินเค็มและดินเหนียว ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมและปศุสัตว์ การปกครองอำเภอขามสะแกแสงแบ่งพื้นที่ออกเป็น เจ็ด ตำบล เจ็ดสิบสอง หมู่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประกอบด้วย สาม เทศบาลตำบล หก องค์การบริหารส่วนตำบล มีประชากรทั้งหมดประมาณ สี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คน แบ่งเป็นชาย สองหมื่นหกร้อยสามสิบแปด คน หญิง สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้า คน อำเภอขามสะแกแสง ภายใต้การนำของ นายทวีสิน เสนามา นายอำเภอขามสะแกแสง พร้อมด้วยส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้ง เจ็ด ภาคี ขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาล กระทรวงมหาดไทย กรมการปกครอง และจังหวัดนครราชสีมา เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชนชาวอำเภอขามสะแกแสงในด้านต่างๆ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง การส่งเสริมกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน โดยการจัดงานพริกและของดีอำเภอขามสะแกแสง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อประชาสัมพันธ์ผลผลิตทางการเกษตรและผลิตภัณฑ์โอท็อปของอำเภอขามสะแกแสง การประกวดธิดาพริกเพื่อส่งเสริมและประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวอำเภอขามสะแกแสง การตกแต่งรถขบวนหมีเพื่อเข้าร่วมขบวนแห่ในงานวันฉลองชัยชนะท้าวสุรนารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของจังหวัดนครราชสีมา เพื่อประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์เส้นหมี่ ซึ่งเป็นสินค้าที่มีชื่อเสียงของอำเภอขามสะแกแสง สอง การอนุรักษ์ฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น โดยการจัดงานบวงสรวงท้าวสุรนารี องค์ประจำอำเภอขามสะแกแสง เพื่อรำลึกถึงวีรสตรีของชาวจังหวัดนครราชสีมา การจัดงานประเพณีกินข้าวค่ำ เพื่อแสดงให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองทางวัฒนธรรมของบรรพชนชาวอำเภอขามสะแกแสง และการจัดกิจกรรมประกวดรำโทน เพื่ออนุรักษ์ประเพณีท้องถิ่นให้คงอยู่สืบต่อไป สาม การพัฒนาปรับปรุงศูนย์ราชการอำเภอขามสะแกแสง โดยการทาสีและตกแต่งวงบ่อรอบโคนต้นไม้บริเวณที่ว่าการอำเภอ ทาสีเครื่องหมายจราจรที่จอดรถและทางลาดสำหรับผู้พิการ การปรับปรุงห้องน้ำเพื่อให้ประชาชนผู้มาใช้บริการได้รับความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น การติดตั้งเครื่องปรับอากาศในห้องประชุมเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้มาใช้บริการ ตลอดจนการปรับปรุงมุมกาแฟและน้ำดื่มเพื่อให้บริการประชาชนผู้มาติดต่อราชการ ตามหลักการปรับปรุงศูนย์ราชการสะดวก จี อี ซี ซี สี่ การจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน อำเภอขามสะแกแสงได้รณรงค์และประชาสัมพันธ์ให้ทุกครัวเรือนในอำเภอขามสะแกแสงจัดทำถังขยะเปียกไว้ใช้ในครัวเรือน เพื่อลดปัญหาขยะล้นเมือง ลดโลกร้อน และปุ๋ยอินทรีย์ที่ได้จากการทำถังขยะเปียกสามารถนำมาใช้ในการเพาะปลูกได้ ห้า ผ้าไทยใส่ให้สนุก นายอำเภอขามสะแกแสงพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันและผู้ใหญ่บ้าน ร่วมกันสวมใส่ผ้าไทยเป็นประจำทุกวัน และประชาสัมพันธ์รณรงค์ให้ชาวอำเภอขามสะแกแสงสวมใส่ผ้าไทยเพื่อสืบสานและอนุรักษ์ผ้าไทยให้ดำรงไว้ในแผ่นดิน หก การจัดตั้งศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมเพื่อช่วยเหลือผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด สาขาอำเภอขามสะแกแสง ระหว่างวันที่ ยี่สิบ เมษายน ถึง สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงเรียนบ้านหนองโพนามาบ ตำบลเมืองนาด อำเภอขามสะแกแสง จังหวัดนครราชสีมา เพื่อช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติดและป้องกันไม่ให้กลุ่มเสี่ยงเข้าไปเป็นเหยื่อของยาเสพติด โดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในชุมชน ผู้เสพและผู้ติดยาเสพติดจะได้รับการฟื้นฟูสภาพทางสังคม ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ปรับเปลี่ยนทัศนคติ เสริมสร้างอาชีพและกลับคืนสู่สังคมได้อย่างปกติสุข เจ็ด การเตรียมการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร อำเภอขามสะแกแสง อยู่ในเขตเลือกตั้งที่ สิบหก ตามประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้งเรื่องจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง จำนวนเขตเลือกตั้งและท้องที่ที่ประกอบเป็นเขตเลือกตั้ง โดยมีจำนวนหน่วยเลือกตั้ง เจ็ดสิบแปด หน่วย จำนวนผู้มีสิทธิเลือกตั้ง สามหมื่นห้าพันเจ็ดสิบห้า คน โดยได้ดำเนินการจัดเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ดังนี้
ผักสวนครัวของเราก็มีขิงข่าผักชีไม่เคยซื้อกิน
หนึ่ง ติดประกาศกำหนดหน่วยเลือกตั้งที่เลือกตั้ง บัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้ง บัญชีรายชื่อผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งแบบแบ่งเขต และแบบบัญชีรายชื่อครบทุกหน่วยเลือกตั้ง สอง กำหนดการอบรม กปน และ รปภ จำนวน ห้า วัน ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ห่วงในเรื่องหนี้สิน
สร้างนิสัยออมไว้ให้ลูกหลานกิน จอบและเสียมพลิกฟื้นพื้นดินพออยู่พอกินเศรษฐกิจพอเพียงคำสะแกแสงจะพลิกพื้นดินให้พออยู่พอกินเศรษฐกิจพอเพียง ขามสะแกแสงแรงพริกพันธุ์ดีถิ่นนี้เพียงพอ
ไม่เคย